สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนาเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มารับฟังความรู้ดีๆอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าท่านไหนที่กำลังคิดจะใส่ปุ๋ย ในช่วงอายุข้าว สามสิบ วัน สี่สิบ วัน หรือว่า ห้าสิบ วัน ฟังผมสักนิดนะครับ ผมไม่รู้นะว่าพวกคุณมีความคิดมีความเข้าใจกันแบบไหน ถึงรีบใส่ปุ๋ย แต่ผมให้ทุกท่านคิดตามสิ่งที่ผมจะพูดนะครับว่าการที่เราใส่ปุ๋ยรอบแรกเนี่ย เราใส่ไปหวังที่จะให้มันแตกกอ แต่สิ่งที่มันจะได้มากับการแตกกอ ก็คือต้นข้าวมันจะสูง ใบข้าวมันจะเฟื้อ เมื่อต้นข้าวสูง ใบข้าวเฟื้อ สิ่งที่มันจะมาอันดับแรกเลยในช่วงระยะเวลาตอนนี้นะครับ ก็คือเชื้อรา ใบไหม้ ใบจุดนะครับ แล้วก็เชื้อรายุบตามมานะครับ สิ่งต่อไปที่จะได้จากเชื้อราก็คือหนอนม้วนใบกับเพลี้ยกระโดดครับ คุณเห็นหรือยังครับ และในลักษณะที่ข้าวมันต้นสูง ใบมันโดนเชื้อรา โดนเพลี้ยทำลายแล้วเนี่ย ต้นมันก็ยังมีคุณภาพที่อ่อน ไม่แข็งนะครับ หักล้มได้ง่าย หรือพูดง่ายๆว่าเหยียบแล้วไม่กระดกนะครับ หรือเอามือไปลูบต้นข้าวแล้วมักจะไม่กระดกขึ้น อันนั้นเรียกว่าข้าวอยู่ในลักษณะที่อ่อนแอกับสภาวะอากาศฝนฟ้าแบบนี้ หรือว่าสภาวะเมื่อมันแล้งไปข้าวในตระกูลใบเฟื่อฟ้าหรือว่างามเนี่ยก็จะตายก่อน และสิ่งที่ท่านหวังให้มันแตกกอ สิ่งที่ท่านจะได้ตอนสุดท้ายก็คือข้าวล้ม ในช่วงตุลา เป็นช่วงระยะเวลาที่ข้าวกำลังจะเริ่มออกรวงในเดือนตุลา ข้าวมักจะล้ม เมื่อข้าวในเดือนตุลาที่ท่านรักษากอ รักษาต้น รักษาท้อง รักษาทุกสิ่งทุกอย่างมาอย่างดี เพื่อให้ลำต้นมันใหญ่อวบ สุดท้ายแล้วประมาณวันที่ ยี่สิบ ตุลาของทุกปี เมื่อมันเอียงล้มไปแล้ว รวงข้าวมันก็จะเหลือรวงข้าวนิดเดียว เพราะเรียกว่า ข้าวออกรวงจู่น้ำหรือหนีน้ำ เนื่องจากลำต้นอ่อน หักล้มได้ง่าย สุดท้ายแล้วท่านก็จะได้ผลผลิตที่ลดลง ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ผมพูด แต่ให้ลองคิดตามในมุมที่อยู่ใต้ต้นไม้ ในมุมที่น้ำอินทรีย์วัตถุหรือมูลสัตว์ไหลลงไป หรือในมุมที่น้ำล้างจานหรือน้ำซักผ้าไหลลงไปดู ว่าข้าวใบงาม ข้าวใบเฟื้อ ข้าวต้นสวยต้นงามกอใหญ่ใบเฟื้อ ท่านได้ผลผลิต หรือว่าได้หนอนกับเชื้อรา ท่านลองโฟกัส สิ่งสุดท้ายที่ท่านจะได้ตามมาเป็นอย่างสุดท้ายของเมล็ดเลย ก็คือเม็ดลายเม็ดดำ หรือเชื้อราคอรวง ที่เกิดจากหนอน แล้วก็แมงสิง ท่านเข้าใจจุดหมายที่ท่านจะใส่ปุ๋ยหรือยังครับ ท่านเห็นข้อที่ท่านอยากจะใส่มาหรือยัง เชื่อผมไหมว่าข้าวจุดที่งามที่สุด กับข้าวจุดที่แย่ที่สุด ข้าวจุดไหนได้เมล็ดข้าวรวงใหญ่มากกว่ากัน ผมก็จะตอบคุณเลยว่าไอ้ใบเฟื้อใบงามได้รวงใหญ่กว่า ไอ้ที่แจ้แคะแกนได้รวงเล็กกว่า แต่น้ำหนักผิดกันลิบลับนะครับ ถ้าคนแต่เก่าแต่ก่อนก็จะรู้นะครับว่ามุมไหนที่ข้าวฟ่อนใหญ่ใบเยอะเนี่ยมันจะเบา ถ้าไปยกใส่บา มันจะเบา ก้อนไหนก้อนเล็กใบน้อย ข้าวจะแน่นและหนักนะครับ ในข้าวฟ่อนนั้น คุณวัดได้จากตัวคุณเอง แล้วก็เรียนรู้ได้จากตัวคุณเอง ฉะนั้น ถ้าใบข้าวคุณโดนฝน ต้นข้าวคุณโดนฝน เหมือนตอนเนี้ย ใบข้าวพวกคุณตอนเนี้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็มักจะเริ่มมีเชื้อราลงแล้ว หนอนม้วนใบเริ่มลงแล้วนะครับ และอย่างสุดท้ายก็คือ เดี๋ยวอีกประมาณ ห้าสิบ วันนะครับ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ วัน เพียจะตามมาครับ ผมการันตีเลยนะครับ แนะนำยานะครับ เดี๋ยวผมแนะนำยาให้เผื่อทุกคนมีปัญหาเนาะ ยาก็แนะนำเป็นไพมีโทซีนนะครับ เชื้อราก็แนะนำเป็นสองกลุ่ม อะซอกซีสโตบินหนึ่งกลุ่ม กับไตไซคาโซนหนึ่งกลุ่มนะครับ และยาหนอนสุดท้ายในช่วง สามสิบ วันแรก แล้วก็ สี่สิบห้า วัน แล้วรอบสุดท้ายก็ประมาณ หกสิบห้า วันนะครับ ก็คือคาแท็บยาที่ผมพูดมาสามกลุ่มเนี่ยสามารถรวมกันได้เลยนะครับ ฉีดในครั้งเดียวนะครับ และไอเชื้อราที่เกิดขึ้นในช่วงฝนชุกเนี่ย หรือว่าใบงอ ใบโค้งแล้วเกิดเชื้อราหลุมยุบเนี่ยอย่าไปฉีดปุ๋ยเกล็ดนะครับอย่าไปหว่านปุ๋ยอย่าไปฉีดปุ๋ยเกล็ด พยายามปล่อยน้ำทิ้งได้ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลามนะครับ อย่างสุดท้ายถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ตัดใบก่อนฉีดยาครับตัดใบทิ้งก่อน นะครับเพื่อ สางใบที่มันงามเนี่ยจะได้ให้แสงเนี่ยมันส่องลงไปถึงดินนะครับ ฉะนั้น ถ้าคนที่อยากจะใส่ปุ๋ยจริงๆเลยนะครับแบบว่า อดใจไม่ไหวอยากจะใส่เคยใส่มาทุกปีผมก็แนะนำให้ใส่แค่ไร่ละห้าโลครับ เป็นปุ๋ยสูตร เพียวๆจะเป็นสิบห้า ห้า ยี่สิบจะเป็นสิบหก แปด แปด สิบห้า เจ็ดสิบแปดนะครับ ยี่สิบเสมอสิบห้าเสมอก็ได้นะครับได้หมด และใส่แค่เพียงไร่ละห้าโลนะครับ ใส่ ต่อเมื่อนะครับฟังดีๆนะครับจะใส่ได้ก็ต่อเมื่อใบข้าวตั้งตรงแจ้แคะกัน ฟังชัดๆนะ ใบข้าวตั้งตรงแจ้แคะกันเท่านั้นถึงใส่ได้ ถึงคุณจะอยากใส่แค่ไหนก็ตาม ถ้าใบข้าวโค้งงวย งามอยู่แล้วจะใส่ ให้มันได้แต่ใบกับต้นเพื่ออะไรในเมื่อสุดท้ายแล้ว ท่านก็จะไปล้ม แล้วก็ไม่ได้รวงหรือว่าได้รวงที่ไม่ใหญ่ตามที่ท่านต้องการ ฉะนั้นคิดตามในสิ่งที่ผมพูดสักหน่อยนะครับว่า อย่าใส่ปุ๋ย ถ้าไม่อยาก ล้มในตอนจบ นะครับ ปัจจุบันก็ยังใช้ได้ดี และส่วนใหญ่มะลิ ของพวกคุณเนี่ย มันปลูกต้นปี นะครับ ยังไงมันก็ล้ม นะครับแต่ เราจะทำให้มันล้มน้อยหรือล้มมากมันก็อยู่ที่จังหวะการใส่ปุ๋ยของคุณนี่แหละ ว่าคุณจะใส่ปุ๋ยให้ตรงจังหวะ เพื่อไปเร่งรวงหรือจะใส่ปุ๋ยให้ตรงจังหวะเร่งแต่ต้นกับใบ ก็เลือกเอา ฉะนั้น เลือกเอานะครับ